สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับเรากลับกันมาอีกแล้วนะครับตอนนี้เรายังอยู่กับเทพธิดาม้าขาวนะครับผลงานของกิมย้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์นะครับสำหรับเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มแยกเล่มเดี่ยวๆเทพธิดาม้าขาวเลยไม่ได้รวมเล่มอยู่ในเรื่องสั้นนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าลี้บุญซิ่วนะครับขว้างถ้วยน้ำชาไปช่วยซูลู่โพและซูโพไว้ได้นะครับแต่ว่าตั้งตักให้ถามว่าต้องการอะไรถึงมาขัดขวางลี้บุญซิ่วบอกว่าต้องการตัวนางครับหมายถึงตัวอามานต้องการอามานมาเป็นทาสตัวอามานเองเนี่ยก็คิดในใจนะครับว่าไปเป็นทาสชายหนุ่มคนนี้ก็ยังดีกว่าต้องตกไปเป็นทาสของโจรนะครับต่อตรงนั้นเลยครับตั้งตักไฮเนี่ยรีบลงมือก่อนทันทีนะครับแทงกระบี่ออกด้วยเพลงกระบี่งูเหลือมเขียวที่สร้างชื่อให้กับมันลี้บุญซิ่วเนี่ยปราศจากอาวุธก็ใช้วิชาของหัวหุยหลบแล้วถลันตัวใช้ข้อศอกกระทุ้งชายโครงของตั้งตักไฮไว้ได้ตั้งตักไฮเนี่ยเริ่มไม่ประมาทครับจึงลงมือหนักมือขึ้นตอนแรกลี้บุญซิ่วเนี่ยรับมือและโต้กลับได้อย่างยากยิ่งเป็นเพราะว่าตั้งแต่ฝึกวิชามาก็เพิ่งจะต่อสู้กับศัตรูจริงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกจึงขาดประสบการณ์ไปบ้างแต่หลังๆเนี่ยก็ค่อยๆรวบรวมสติได้หมายจะล้างแค้นแทนบิดามารดาให้ได้กระบวนท่าที่หัวหุยสอนจึงเด่นชัดมากขึ้นซูโพต่างจ้องมองการต่อสู้อย่างใจจดใจจ่อโดยเฉพาะท่านปู่โกยตัวสั่นงันงกเหมือนเกรงกลัวสุดท้ายตั้งตักไฮก็แทงกระบี่ใส่ใบหน้าของลี้บุญซิวนางก้มหลบตามท่าล่างของหัวหุยมุดประชิดตัวแล้วใช้สองมือชักกระบี่สั้นเงินทองของมารดาที่เสียบอยู่ที่เอวของตั้งตักไหออกแล้วปักไปที่หัวไหล่ซ้ายขวาของมันกระบี่ทั้งสองจมลึกเสมอด้ามตัดเส้นเอ็นที่แขนของมันขาดทั้งสองข้างกระบี่ของตั้งตักไหก็ตกลงพื้นซูโพและคนอื่นๆร้องลั่นโจรชั่วชาวฮั่นแพ้แล้วต่างยินดีกันใหญ่แต่ท่านปู่โกยยังตกตะลึงตัวสั่นอยู่ลี้บุญซิ่วต้องเดินมากุมมือแล้วก็บอกว่าท่านปู่ไม่ต้องกลัวนะไอ้โจรทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้วหันไปมองซูโพกับอามานเห็นมันทั้งสองกุมมือยินดีกันลี้บุญซิ่วจึงเดินคว้าเชือกมาคล้องคออามานบอกว่าข้าชนะแล้วนางต้องเป็นทาสของข้าทั้งซูโพและอามานหน้าซีดลงลี้บุญซิ่วบอกว่าเมื่อนางเป็นของข้าแต่ท่านทั้งสองชอบพอกันข้ายกนางให้กับท่านก็แล้วกันซูโพและอามานตะลึงรีบกล่าวขอบคุณเป็นการใหญ่ซูลูโคเดินมาตบไหล่ถามว่าไอ้นมเราเป็นชาวฮั่นหรือคาซักลี้บุญซิ่วตอบว่าชาวฮั่นซูลูโคงุนงงถามว่าทำไมชาวฮั่นฆ่าโจรฮั่นลี้บุญซิ่วตอบว่าในหมู่ชาวฮั่นก็มีทั้งคนดีและคนเลวซูลูโคจึงได้สติจึงล่ำร้องขอร่วมดื่มกับลี้บุญซิ่วหันมามองไม่เห็นตั้งตักไฮแล้วมันหลบหนีออกทางประตูหลังไปได้สักพักใหญ่เช้าวันรุ่งขึ้นซูลูโคเกณฑ์คนสามร้อยคนจะออกไปติดตามตั้งตักไหหวังว่ามันจะกลับไปหาพวกพ้องจะได้ล้างแค้นเมื่อสิบปีก่อนเลยแต่กลัวว่าจะเอิกกระเลิกจนเกินไปจึงให้คนทั้งสามร้อยสมทบติดตามไปภายหลังจึงตั้งขบวนติดตามก่อนเจ็ดคนก็คือซูลู่โคซูโพเชอเอ๋อคู่อามานซังซือเอ๋อสิบอีกคนหนึ่งเลาะเทาะที่แปลว่าอุและก็ลี้บุญซื่อคนสุดท้ายส่วนท่านปู่โกยเนี่ยยังดูเสียขวัญอยู่ก็เลยไม่ได้ติดตามมาด้วยขบวนคนทั้งเจ็ดติดตามรอยเท้าบนหิมะมาถึงขอบทะเลทรายโกบีบนทะเลทรายโกบีอันกว้างใหญ่คำล่ำลือของชาวคาซักว่ามีผีอยู่ในทะเลทรายก็พอให้ได้ยินอยู่บ้างทำให้ซูลูโคและเชอเอ๋อคู่ผัดกันล้อเลียนว่าอีกฝ่ายนะกลัวผีตลอดเวลาทั้งหมดเดินตามรอยเท้าบนพื้นทรายของตั้งตักไหได้ระยะหนึ่งก็คิดเสียดายที่ตั้งตักไหไม่ได้เดินทางกลับไปหาพวกพ้องแต่ไม่นานกลับพบรอยเท้าอีกชุดหนึ่งทั้งหมดก็สงสัยว่ารอยเท้าใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของใครได้แต่พักแรมคืนแรกกลางทะเลทรายโดยเลาะเทาะเป็นคนขุดหลุมทรายให้ผู้คนทั้งหมดด้วยพละกำลังที่แข็งแรงคืนนี้ลี้บุญซิวมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับซูโพซูโพเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีเพื่อนชาวฮั่นคอยเล่านิทานร้องเพลงให้ฟังเป็นเพื่อนมันในวัยเด็กนับว่าสนิทสนมเป็นอย่างยิ่งดังนั้นตนปรารถนาที่จะไปไหว้หลุมศพของนางลี้บุญซิวก็ถามว่าแล้วเพื่อสหายของท่านท่านจะยอมตายไปกับนางไหมซูโพตอบว่าไม่นางเป็นเพื่อนในวัยเด็กแต่ตอนนี้ข้ามีอามานแล้วข้าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วลี้บุญซิวก็ถามถึงกำไลหยกที่นางเคยให้ซูโพตอบว่าแตกไปนานแล้วลี้บุญซิวได้แต่ถอนใจหยกที่แตกไปแล้วก็ไม่มีทางที่จะประสานคืนวันที่สองคนทั้งเจ็ดก็ยังเห็นรอยเท้าที่สองที่มีลักษณะที่จมลึกน้อยกว่าแยกเดินออกไปอีกสายหนึ่งแต่ก็ยังไปทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกันจึงติดตามรอยเท้าที่เป็นของตั้งตักไหเป็นหลักเดินต่อไปจนถึงวันที่แปดทั้งหมดก็มาถึงเขตที่เบื้องหน้าเนี่ยเป็นป่าทึบซูลูโคกับเชอเคอร์อูก็ถกเถียงกันอีกว่าเจ้าคงไม่กล้าเข้าไปใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยใกล้ค่ำแล้วต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่กล้าจึงทำคบไฟขึ้นมาพร้อมที่จะเดินเข้าเขตป่าทึบล่องรอยของกิ่งไม้แล้วก็รอยเท้าของตั้งตักไหก็ยังมีปรากฏอยู่หลีบุญซิวเตือนว่าในป่าเนี่ยระวังหลงทางนะอามานอยู่ๆก็อุทานขึ้นมาซูโพถามว่าเป็นอะไรอามานยื่นกำไลหยกให้ซูโพดูบอกว่ากำไลเนี่ยข้าทำหล่นไว้ตั้งแต่เมื่อตอนบ่ายกะว่าตอนเช้าจะวนกลับมาหาไม่คิดว่าตอนเนี้ยกลับมาเจอหลีบุญซิวบอกว่าแสดงว่าพวกเราเนี่ยเดินเป็นวงกลมแล้วแหละซังซือเอ๋อและเลาะเทาะล่วงหน้าไปก่อนกลับมาบอกว่าเบื้องหน้ามีรอยเท้าอยู่มากมาย คาดว่าจะเป็นรอยเท้าของพวกเราเองนี่แหละลี้บุญซิ่วบอกว่างั้นคืนนี้เราพักผ่อนกันก่อนดีกว่าไม่แน่ว่าโจรร้ายเนี่ยอาจจะหลงทางเดินวนมาเจอเราเองก็ได้พอตกดึกกลับได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ไม่ไกลนักเหมือนว่าจะเข้ามาใกล้กองไฟที่พักของขบวนแต่กลับได้ยินเหมือนว่ามันก็วิ่งห่างออกไปขบวนทั้งเจ็ดจึงออกติดตามเสียงฝีเท้านั้นท่ามกลางความมืดมิดถึงช่วงสายของอีกวันหนึ่งทั้งหมดก็ยังเดินฝ่าป่าทึบจนอามานเนี่ยหมดแรงเดินต่อไม่ไหวแล้วแต่บังเอิญมาหยุดลงที่หน้าประตูโบราณแห่งหนึ่งในป่าทึบทั้งหมดร้องว่าวังเขาวงกตจะมีสถานที่อันใดอีกวังเขาวงกตนี้ก็เป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาช้านานแต่หามีคนเคยค้นพบไม่อามานลุกขึ้นลองไปเปิดประตูกับสูโพทั้งคู่หน้าขมำเข้าไปเมื่อทั้งหมดเข้าไปภายในเป็นทางเขาวงกตจริงๆเต็มไปด้วยทางแยกตอนแรกซูลู่โพจะให้แยกทางกันไป สาม สี่ แต่ลี้บุญซิ่วบอกว่าเดินไปด้วยกันอาจจะดีกว่าเดี๋ยวก็จะหลงกันรอยเท้าของตั้งตักไหก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างทั้งหมดเมื่อถือทางแยกอามานก็เอามีดขีดทำเครื่องหมายไว้เผื่อตอนขากลับนับว่ารอบคอบมากทางที่ผ่านมามีหลายหนที่พบห้องแต่ก็เต็มไปด้วยทรายที่ถล่มมาเป็นกองเต็มห้องแต่ที่น่าสังเกตอยู่ที่ลี้บุญซิ่วพบว่าข้าวของในเขาวงกตนี้มีหน้าตาเหมือนของใช้ของชาวฮั่นจนทั้งหมดมาพบวิหารกลางโถงใหญ่รอบผนังจารึกอักษรฮั่นมีพระพุทธรูปเทวรูปรูปปั้นของขงจื้อและนักปราชญ์โบราณชาวฮั่นอยู่เป็นที่น่าแปลกใจว่าดินแดนกลางทะเลทรายไฉนจึงมีข้าวของของชาวฮั่นได้ผ่านโถงโล่งนี้ก็สู่อุโมงค์มืดอีกครั้งภายในความมืดเบื้องหน้ามีเสียงแหบก้องดังออกมาว่าข้าอยู่อย่างสงบมานับพันปีผู้ใดล่วงล้ำรบกวนต้องตายสิ้นเสียงซังซือเอ๋อและเลาะเทาะก็พุ่งตัวเข้าไปในความมืดเบื้องหน้าแล้วมีเสียงเหมือนทั้งสองล้มลงสูลูโคกและเชอเอ๋อคู่รีบวิ่งไปอุ้มคนทั้งสองออกมาบนพื้นที่โล่งทั้งหมดจึงติดตามออกมาเมื่อตรวจดูซังซือเอ๋อและเลาะเทาะเสียชีวิตแล้วเสียงในอุโมงค์ดังขึ้นอีกว่าข้าอยู่อย่างสงบมานับพันปีผู้ใดล่วงล้ำรบกวนต้องตายซูลูกโคกและเชอเคออูที่เกรงกลัวภูตผีอยู่แล้วจึงเสนอให้รีบออกไปภายนอกจะดีกว่าดังนั้นคนทั้งหมดจึงถอยตามออกมาหน้าประตูทางเข้าในป่าทึบนั้นแล้วรีบแจ้งต่อขบวนอีกสามร้อยกว่าคนที่ตามมาให้ตั้งค่ายถอยไป ห้าถึงหก หลีค่ำคืนนั้นกองไฟนับร้อยถูกจุดขึ้นผู้คนสามร้อยกว่าคนจับกลุ่มพูดคุยเรื่องภูตผีในทะเลทรายและในเขาวงกตแห่งนี้ลี้บุญซิ่วปลีกตัว นั่งห่างออกมาด้านหลังมีคนเดินเข้ามากลับเป็นท่านปู่โกยลี้บุญซิ่วขอบคุณที่ท่านปู่โกยเดินทางมาไม่น่าจะลำบากเลยท่านปู่ตอบว่าก็ข้าเป็นห่วงเจ้านะสิลี้บุญซิ่วกุมมือท่านปู่ให้นั่งลงพลันทิศทางตรงกันข้ามกับมีเสียงร้องว่ามีพูดผีมีพูดผีเมื่อมองตามกันไปเห็นเงาประหลาดสีขาวคล้ายพูดผีมีลักษณะใส่เสื้อคลุมสีขาวที่เปื้อนเปรอะไปด้วยคราบโลหิตสูงกว่าคนธรรมดาถึงห้าเชียตวาดเตือนว่าข้าอยู่อย่างสงบมานับพันปีใครล่วงล้ำรบกวนต้องตายพลันยื่นมือขึ้นสองข้างชี้ไปทางม้าตัวหนึ่งที่ไกลออกไปสามวาเอ่ยว่าจงตายพลันม้าตัวนั้นก็ล้มลงทันทีแล้วพูดผีตนนั้นก็หายจากไปมีคนไปดูม้าพบว่าตายแล้วจริงๆพอไปดูร่องรอยพูดผีก็พบเห็นรอยเท้าเป็นรูเล็กๆบนพื้นระยะห่างกันถึงห้าเชียยิ่งชัดเจนว่าต้องเป็นพูดผีแน่พอรุ่งเช้าทั้งหมดก็ยังปรึกษากันต่อว่าจะลองพักคืนนี้อีกคืนหนึ่งพอรุ่งเช้าอีกวันพูดผีตนเดิมก็ปรากฏเตือนอีกครั้งแต่คราวนี้มันเอาชีวิตของชายหนุ่มผู้หนึ่งไปดังนั้นพอเช้าวันที่สามขบวนใหญ่จึงตกลงจะถอนกำลังกลับไปรวมถึงพวกของซูลู่โคกด้วยลี้บุญซิวตรวจศพม้าเมื่อคืนแล้วก็ยังตรวจศพชายหนุ่มอีกจึงเอ่ยว่าไม่ใช่พูดร้ายท่านปู่เดินมาเบื้องหลังบอกว่าเป็นพูดร้ายเราไปกันเถอะมีเสียงซูโพ่ร้องเรียกอามานอามานอามานกลายเป็นว่าอามานกลับหายตัวไปซูโพ่เชื่อว่าเป็นพูดผีร้ายนั้นจับตัวไปจึงวิ่งเข้าสู่เขาวงกตซูลู่โคและเชอเคออูเป็นห่วงบุตรของตนจึงวิ่งตามไปลี้บุญซิวก็จะวิ่งตามไปแต่ท่านปู่คว้าข้อมือไว้บอกว่าพวกเราไปจากที่นี่กันเถอะกลับตรงง้วนเลยก็ได้ลี้บุญซิวตอบว่าท่านไม่ต้องห่วงนี่เป็นคนไม่ใช่พูดผีข้าตรวจศพแล้วมันเป็นเข็มพิษละเอียดแล้วสะบัดมือท่านปู่วิ่งตามซูโพ่เข้าเขาวงกตไปท่านปู่พึมพำว่าชายหนุ่มคาซักเจ้าก็ไม่คำนึงถึงสิ่งใดอีกซูโพ่ตะโกนร้องเรียกอามาหน้าประตูทางเข้าจะเข้าไปซูลู่โคกับเชอเคออูก็ฉุดล่างไว้ก่อนบอกว่ามันเป็นพูดผีจะไปช่วยยังไงอามานจะตายหรือยังก็ไม่รู้ลี้บุญซิ่วมาถึงก็เอ่ยว่าอามานยังไม่ตายมันไม่ใช่พูดผีมันเป็นคนเพราะว่ามันผู้นี้ใช้เข็มพิษสังหารผู้คนแล้วรอยเท้าก็เป็นรูเพราะว่ามันสวมเกี้ยสูงแต่นางไม่ได้บอกว่านางพอจะรู้แล้วว่าพูดร้ายเนี่ยเป็นใครถึงอย่างนั้นซูลู่โคกับเชอเอ๋อคู่ก็ลังเลแต่ซูโพ่ต้องการที่จะเข้าไปให้ได้ลี้บุญซิวก็อาสาว่าจะไปด้วยท่านปู่ก็ขอไปด้วยอีกคนหนึ่งซูลู่โค กับเชอเอ๋อคู่ก็ยอมไปในที่สุดลี้บุญซิ่วบอกกับท่านปู่ว่าท่านแก่แล้วไม่ต้องไปหรอกท่านปู่ก็บอกว่าเราต้องไปเพราะเราต้องดูแลเจ้าลี้บุญซิ่วนึกในใจว่าข้าต่างหากที่ต้องดูแลท่านปู่กลายไปว่าทั้งห้าก็กลับเดินเข้าไปในวังเขาวงกตอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดก็ช่วยกันตะโกนร้องเรียกอามานอามานอามานอยู่ไหนอามานพวกเรามาช่วยแล้วเดินไปร้องไปก้องไปทั่วจนทั้งหมดผ่านห้องใหญ่ที่เป็นวิหารนั่นอีกครั้งหนึ่งพบเห็นอามานถูกมัดอยู่ในมุมห้องเมื่อไปแก้มัดถามไถ่อามานอามานก็บอกว่ามันไม่ใช่ภูตผีมันบอกว่ามันชื่ออัวเอ๋อลาฉีซูลูโพกและเชอเอ๋อคู่ร้องทวนชื่อมันพร้อมกันเชอเอ๋อคู่บอกว่าเป็นไปไม่ได้อามานบอกว่ามันบอกว่ามันรู้จักมารดาด้วยนะท่านพ่อมันเคยชอบกับมารดาแต่มารดากลับแต่งให้กับตัวบัดซบเช่นบิดาข้าไม่ได้พูดนะมันนะพูดซูลูโคกหัวล่อบอกว่าที่มันกล่าวแล้วไม่ผิดบิดาเจ้าเนี่ยเป็นตัวบัดซบจริงๆซูลูโคกกล่าวต่อว่าอัวเอ๋อลาฉีเคยประลองกับบิดาของเจ้าแต่มันพ่ายแพ้บิดาเจ้าก็เลยได้มารดาเจ้ามาแต่งงานแต่คืนนั้นอัวเอ๋อลาฉีกลับไปลอบสังหารบิดาเจ้าแต่ถูกจับได้ต่อมาชาวเผ่าก็เลยขับมันออกจากเผ่าคาซักห้ามกลับมาอีกถ้ากลับมาจะถูกสังหารอามานจึงเล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยนางออกมาหาที่ปัสสาวะแต่ถูกมันจับมามันบอกว่ามารดาน่ะหลงผิดแต่ตอนเนี้ยข้าจะต้องไปอยู่กับมันเป็นตัวแทนของมารดาดีที่พวกท่านพากันมาช่วยมันจึงหนีไปแล้วซูลูโคก็ชวนให้กลับออกไปท่านปู่ชวนลี้บุญซิ่วว่าจบเหตุการณ์เนี้ยพวกเรากลับตรงม้วนกันเถอะลี้บุญซิ่วก็ถามว่าเอ้าท่านอยู่ทะเลทรายมาตั้งนานทำไมเพิ่งคิดจะกลับตรงม้วนตอนนี้ล่ะท่านปู่ตอบว่าตอนแรกเรามาอยู่ทะเลทรายก็เพราะว่าหลบหนีศัตรูมาแต่นี่ก็ผ่านไปหลายปีแล้วป่านนี้ศัตรูเราอาจจะตายไปแล้วก็ได้และที่อยู่ที่นี่มาก็ยี่สิบกว่าปีเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งถ้ากลับไปตรงม้วนคราวนี้เนี่ยข้าจะปลูกบ้านหลังใหญ่ให้เจ้าอยู่ปลูกต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ขุดบ่อเลี้ยงปลาเงินปลาทองอะไรก็ได้ขอให้เจ้าชอบและตรงม้วนก็มีหลายอย่างที่ดีแล้วก็สนุกกว่าที่นี่ด้วยนะครับเหล่าซือขอเล่ากับเทพธิดาม้าขาวในตอนนี้ก็หยุดไว้ก่อนแล้วกันครับมาติดตามกันต่อคราวหน้าครับว่าอัวเอ๋อราชีเป็นใครกันแน่นะครับและความลับของท่านปู่เป็นอะไรกันแน่ดูลับลับล่อล่อมีลับลมคมในพิกลมาติดตามต่อกันในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตรียมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ